ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ เทพกาลเวลา ตอนที่ หกสิบเจ็ด ลางร้าย ตระกูลหลินประสบความสำเร็จในการขายหินหยางหยวนที่มีมูลค่ามหาศาล ผลกำไรมากมายที่พวกเขาได้รับทำให้หลายคนตะลึงงันไปตามๆกัน เพราะเมื่อพวกเขานำไม้เหล็กจำนวนมากไปแลกเปลี่ยนกลับได้รับหินหยางหยวนมาประมาณ ยี่สิบ ก้อนเห็นได้ว่าผลผลิตของต้นไม้เหล็กทั้งหมดที่มี ไม่อาจเทียบได้กับการทำงานในเหมืองแร่เพียงแค่วันเดียว เทียบกันไม่ได้เลย ด้วยเหตุผลนี้ตั้งแต่ครั้งแรกที่พวกเขาขายหินหยางหยวนได้เป็นหีบหลินเจิ้นเทียนก็เรียกแรงงานจากตระกูลหลินเกือบทั้งหมดที่มีให้เดินทางมาทำงานที่ดงต้นไม้เหล็กแทน คนภายนอกอาจจะมองว่าพวกเขาตั้งใจจะทำให้ดงต้นไม้เหล็กกลายเป็นกิจการหลักของตระกูลเพียงเท่านั้น การเคลื่อนไหวที่น่าประหลาดใจของตระกูลหลินเรียกสายตาขี้สงสัยได้มาก ทว่าดงต้นไม้เหล็กก็มีแต่ไม้เหล็กจะไปมีอะไรได้ ทุกคนรู้ดีว่าระหว่างการส่งต่อกิจการตระกูลเหลยได้ทำลายผืนดินเป็นบริเวณกว้าง ดังนั้นดงต้นไม้เหล็กแห่งนี้จึงสูญเสียมูลค่ามหาศาลของมันไปแล้วแต่แทนที่ตระกูลหลินจะปฏิเสธไม่รับพวกเขากลับเลือกที่จะรับและพยายามบุกเบิกให้ดงต้นไม้เหล็กเป็นกิจการหลักของตระกูล คนภายนอกมองว่าตระกูลหลินให้ความสนใจกับไม้เหล็กมากจนเกินไปถึงขนาดปิดหูปิดตากับสภาพการตรงหน้า ตระกูลหลินเลือกที่จะเงียบเฉยกับคำวิจารณ์เหล่านี้พวกเขาไม่ได้อธิบายหรือประกาศออกไปให้คนนอกรู้พวกเขาปิดข้อมูลทั้งหมดไม่ให้รั่วไหล ดังนั้นคนนอกตระกูลหลินจึงไม่มีใครรับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแน่นอนว่า แม้ว่าพวกเขาจะพยายามปกปิดอย่างที่สุดแต่สำหรับคนบางคนก็ยังคงได้รับการยกเว้น เมืองชิงหยางตระกูลเหลย ในห้องโถงกว้างของคฤหาสน์ตระกูลเหลยสมาชิกตระกูลเหลยจำนวนมากนั่งประจำที่และผู้ที่นั่งอยู่ตำแหน่งประธานก็คือหัวหน้าตระกูลเหลยเหลยเป้า ตอนนี้สีหน้าของผู้นำตระกูลมืดครึ้มราวกับเกิดลางร้ายก่อนพายุจะโหมกระหน่ำทำให้ทุกคนที่อยู่รอบๆระวังตัวอย่างยิ่งแต่ละคนหวาดกลัวในความเจ้าอารมณ์ของชายชรา ท่านพ่อ ข่าวที่ข้าได้รับมาเป็นความจริงตระกูลหลินเดินทางไปยังเมืองเหยียนก็เพื่อขายไม้เหล็กก็จริง ทว่าจุดประสงค์หลักของพวกมันคือการขายหินหยางหยวนหลายร้อยก้อนต่าง หาก ถึง แม้ในปีนี้ตระกูลหลินจะเติบโตขึ้นมากแต่ทรัพยากรจำนวนมหาศาลเช่นนี้ตระกูลเหลยก็ยังไม่สามารถหาได้ง่ายๆตระกูลหลินที่ได้กว่าพวกเราทุกทางทำได้อย่างไรกัน ซ้ายมือของที่นั่งประธานเหลยพีกล่าวด้วยสีหน้าขมขื่น เจ้าจะบอกว่าอะไรนะ หลังจากที่ได้ยินข่าวหินหยางหยวนจำนวนมากสายตาของเหลยเป้าก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยรีบถามขึ้น ตลอดเวลาที่ผ่านมาทุกคนเห็นพฤติกรรมแปลกๆของตระกูลหลิน พวกเรารู้ดีถึงมูลค่าของดงต้นไม้เหล็กในปัจจุบัน หากหลินเจิ้นเทียนคิดจะทุ่มเทเวลาทั้งหมดไปกับพื้นที่ที่ผุพังอย่างนั้นแล้วละก็เขาก็คงแก่จนเลอะเลือนไปเสียแล้ว เหลยพีกรอกตาไปรอบๆโถงตอบด้วยเสียงแผ่วเบา ผู้คนที่เหลือพากันพยักหน้าเป็นเชิงเห็นด้วยกับคำพูดนี้อดีตที่ผ่านมาหลินเจิ้นเทียนเดินทางมาที่เมืองชิงหยางตัวคนเดียวสร้างตระกูลหลินขึ้นมาเพียงลำพังด้วยปัญญาและความฉลาดหลักแหลม ไม่มีผู้ใดเชื่อว่าเขาจะพยายามปลูกต้นไม้ที่ไร้ผล การทุ่มเทที่ไร้ประโยชน์น่าจะมีอะไรซุกซ่อนอยู่มากกว่าพอนึกถึงหินหยางหยวนจำนวนมากที่ตระกูลหลินขายไปสีหน้าของผู้คนก็เริ่มเปลี่ยน ถ้าข้าคาดไม่ผิดตระกูลหลินจะต้องพบทรัพยากรแหล่งใหม่ในดงต้นไม้เหล็กของเราแน่ใกล้ๆดงต้นไม้เหล็กเคยมีทรัพยากรที่ดูเหมือนจะคล้ายกับหินหยางหยวน คำพูดของเหลยพีราวกับจะทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนอย่างไม่ต้องสงสัยคนทั้งห้องโถงเงียบกริบทันทีครู่ใหญ่ๆต่อมาใครบางคนก็ตะโกนขึ้นด้วยไม่อยากจะเชื่อ มันจะเป็นไปได้อย่างไร เราครอบครองดงต้นไม้เหล็กมาหลายปีพวกเราไม่เคยได้ยินเรื่องสายแร่มาก่อนเลย พวกเราไม่เคยสำรวจทั่วทั้งบริเวณอย่างจริงจัง เหลยพีที่มีสีหน้าเคร่งขรึมจ้องไปที่เหลยเป้าที่นั่งอยู่หัวโต๊ะสูดหายใจลึกสุดปอดกล่าวว่า ท่านพ่อ ดูเหมือนว่าเราได้ส่งมอบพื้นที่ที่มีค่ามหาศาลให้กับตระกูลหลินเสียแล้ว เปรีย ถ้วยชาในมือของเหลยเป้าแหลกละเอียด น้ำชาล้นทะลักออกมาตามง่ามนิ้ว ใบหน้าชราเหี่ยวย่นดูบิดเบี้ยวจนน่าสยดสยอง เหมืองแร่หยานหยางหยวนห้าคำง่ายๆบีบหัวใจของเหลยเป้าอย่างยิ่งเขารู้มูลค่าของเหมืองแร่ดี หากดงต้นไม้เหล็กมีสายแร่หินหยางหยวนอยู่จริงๆแล้วก็ถึงจะเป็นจำนวนเล็กน้อยแต่ก็มีมูลค่ามากกว่าดงต้นไม้เหล็กทั้งหมดเสียอีก พวกเขามอบเหมืองแร่ที่มีมูลค่านับไม่ได้ให้กับตระกูลหลินไปเสียแล้ว ก่อนหน้านี้พวกเขายังเคยหัวเราะเยาะที่ตระกูลหลินที่ได้รับดงต้นไม้เหล็กซึ่งเสียหายไปกว่าครึ่งแต่พอมาย้อนนึกไปอีกที เสียงหัวเราะนั่นทำให้พวกเขายิ่งสมเพชตัวเอง ทุกคนเห็นสีหน้าที่ชวนขนลุกของเหลยเป้าต่างพากันไม่กล้าเอ่ยปาก ระหว่างนี้ให้ส่งข้อมูลทั้งหมดรวมทั้งส่งคนของเราเข้าไปสอดแนมล้วงข้อมูลในดงต้นไม้เหล็กออกมาให้ได้มากที่สุด ข้าต้องการได้รับคำยืนยันว่าที่นั่นมีสายแร่ของหินหยางหยวนจริงหรือไม่ ถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่สีหน้าของเหลยเป้าถึงค่อยๆกลับมาเป็นปกติ ทว่าน้ำเสียงยังคงเย็นเฉียบราวกับพายุเดือนสิบสองของคืนพระจันทร์เต็มดวง อีกอย่างข้าอยากรู้ทุกความเคลื่อนไหวของตระกูลหลิน ถ้าพวกมันเดินทางไปเมืองเหยียนอีกบอกให้ข้ารู้ทันที รับทราบ เมื่อได้ยินคำสั่งนี้สมาชิกของตระกูลเหลยใช้น้ำเสียงอ่อนน้อมตอบกลับอย่างพร้อมเพรียงพวกเขาส่งสายตาให้กันไม่รีรอเดินออกจากโถงไปช้าๆเมื่อคนออกไปกันหมด ห้องโถงก็ตกอยู่ในความเงียบอีกครั้งเหลยเป้าที่สีหน้าเฉยชานั่งลงบนเก้าอี้พักใหญ่ๆเสียงหัวเราะชั่วร้ายก็ดังขึ้น หลินเจิ้นเทียน ในเมื่อตระกูลหลินของเจ้ารนหาที่ตายเอง ก็อย่าโทษตระกูลเหลยของข้าที่ใช้วิธีโหดเหี้ยมเสียเล่า หลังจากกลับมาจากเมืองเหยียนเป็นที่เรียบร้อย ภารกิจหลักของตระกูลหลินคือการทำเหมืองแร่หินหยางหยวนในดงต้นไม้เหล็กเมื่อหลินต้องไม่สามารถช่วยอะไรได้มากนักเขาจึงใช้เวลาส่วนใหญ่ฝึกซ้อมคนเดียว เป้าหมายของการฝึกซ้อมมีอยู่สามด้านคือด้านพลังหยวนด้านทักษะการต่อสู้และด้านการฝึกจิตที่เขาเพิ่งให้ความสนใจ พลังของหลินต้องตอนนี้หยุดอยู่ที่ระดับตี้หยวนจิ้งขั้นปลายช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี้เหมือนกับว่าถ้าเขามุ่งหน้าต่อไปอย่างดุดันก็จะสามารถไปถึงระดับเทียนหยวนจิ้งได้ อย่างไรเสียก็ยังมีช่องว่างที่ห่างกันมากระหว่างความเป็นจริงกับความคาดหวังเวลาผ่านไปเป็นเดือนตั้งแต่หลินต้องกลับมาจากเมืองเหยียนเขาทุ่มเทอย่างถึงที่สุด และยังได้รับความช่วยเหลือจากยาหยางหยวน ทว่าเขากลับไม่ได้เข้าใกล้สิ่งที่หวังเอาเสียเลยบันไดขั้นสุดท้ายเพียงก้าวเดียวดูราวกับภูเขาที่เขาไม่สามารถก้าวผ่านไปได้สักที การฝึกฝนที่ไร้วี่แววทำให้หลินต้องหมดหวังแต่ก็ยังไม่ละความพยายามมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะข้ามไปถึงขุมพลังระดับเทียนหยวนจิ้งได้ผู้คนมากมายใช้เวลาเป็นปีๆกว่าจะไปถึงจุดนั้น เขารู้ดีว่าตนคงจะมองโลกในแง่ดีเกินไป หากจะหวังผลลัพธ์ หลังจากการฝึกฝนแค่ไม่กี่เดือน สำหรับทักษะการต่อสู้หลินต้งก็ชำนาญขึ้นมาก ตอนนี้เขาสามารถใช้ตราประทับประตูพิศวงบทที่สองได้โดยไร้ข้อผิดพลาดยิ่งไปกว่านั้นเขายังค่อยๆเชี่ยวชาญในบทที่สามมากขึ้นอีกด้วย ตั้งแต่ที่เขาเข้าสู่พลังระดับตี้หยวนจิ้งขั้นปลายทำให้เริ่มใช้พลังหยวนจากหินลึกลับกับตราประทับประตูพิศวงบทที่สามได้คล่องแคล่วขึ้น พลังหยวนและทักษะการป้องกันตัวของเขามีพัฒนาการที่มั่นคงเหลือเพียงอย่างเดียวคือการฝึกจิตในช่วงระยะเวลาสั้นๆของเดือน เพียงเดือนเดียวหลินต้งก็รับรู้ถึงพลังจิตที่ไร้ตัวตนอย่างชัดเจนจังหวะการเต้นของหัวใจและชีพจรในแต่ละครั้งเพิ่มพูนขึ้นอย่างดุเดือดเขาประความสำเร็จในการฝึกบทแรกของเสินต้งเพียร ยิ่งไปกว่านั้นพัฒนาการที่โดดเด่นนี้ผุดขึ้นมาราวกับปลาที่หัดว่ายน้ำจนเชี่ยวชาญเองตามธรรมชาติโดยไม่ต้องมีตัวช่วยใดๆจากความพิเศษนี้หลินต้งคงต้องยอมรับว่าตัวเองคงจะมีพรสวรรค์ในการฝึกจิต ขณะที่หลินต้งซุ่มฝึกซ้อมเงียบๆเวลาสองเดือนก็ผ่านพ้นไป เดือนที่สามใกล้เข้ามาการขนส่งครั้งใหญ่กว่าครั้งก่อนกำลังตระเตรียมกันอย่างขมักเขม้นอยู่ภายในดงต้นไม้เหล็ก เมื่อมีการเคลื่อนไหวข่าวนี้ก็ถูกส่งผ่านนกพิราบสื่อสารที่บินไปเกาะที่ไหล่ของหัวหน้าตระกูลเหลย เหลยเป้าปลดกระดาษแผ่นเล็กที่ผูกไว้กับนกพิราบ หลังจากที่อ่านคร่าวๆจบมุมปากก็ค่อยๆยกขึ้นเป็นรอยยิ้มอันชั่วร้าย ตอนที่หกสิบแปด พรรคมังกรดำ ดูท่าว่าการเดินทางครั้งนี้จะไม่ราบรื่นเหมือนคราวก่อนจากข้อมูลที่ข้าได้รับหินหยางหยวนพวกนี้ได้ดึงดูดหมาป่าหิวโซหลายตัวเข้าเสียแล้ว ที่ห้องโถงใหญ่ของดงต้นไม้เหล็กหลินเจิ้นเทียนกล่าวเสียงเคร่งขรึมสีหน้าจริงจังระหว่างที่กวาดมองไปที่คนอื่นๆ หืม หรือว่าจะเป็นพวกตระกูลเหลยที่เริ่มเคลื่อนไหว หลังจากได้ฟังคำบอกกล่าวสีหน้าของคนเข้าร่วมประชุมก็เปลี่ยนไป หึ ไอ้จิ้งจอกแก่เจ้าเล่ห์เหลยเป้า ถ้ามันรู้คงไม่เคลื่อนไหวเล็กน้อยเช่นนี้หรอก จากแหล่งข่าวของข้าผู้ที่หมายตาหินหยางหยวนน่าจะเป็นพรรคมังกรดำเสียมากกว่า หลินเจิ้นเทียนกล่าวอย่างโกรธเกรี้ยว พรรคมังกรดำ ชื่อที่ลอยเข้าหูทำให้ แม้แต่หลินต้งที่ยืนอยู่ข้างๆยังอดที่จะเลิกคิ้วขึ้นไม่ได้มีกลุ่มโจรมากมายตั้งฐานอยู่ห่างจากเมืองชิงหยางราวร้อยลี้และพรรคมังกรดำก็คือหนึ่งในกลุ่มที่มีชื่อเสียงเหม็นโฉดที่สุด โจรกลุ่มนี้ล่ำลือกันว่าโหดเหี้ยมและไร้ความปราณีหัวหน้าทั้งสองของพรรคมังกรดำมีสายรายงานว่ากำลังภายในของพวกมันอยู่ในระดับเทียนหยวนจิ้ง ดังนั้นชื่อเสียงจึงถือว่าน่ากลัวมากสำหรับคนในเมืองชิงหยาง พรรคมังกรดำรู้ได้อย่างไรว่าพวกเราจะขนส่งหินหยางหยวนจำนวนมากขนาดนี้ พวกมันน่าจะรู้ว่าตระกูลหลินของเราแข็งแกร่งพอสมควรนี่ หลินเซียวกล่าวในอดีตตระกูลหลินไม่เคยทับเส้นกลุ่มโจรพวกนี้มาก่อนทำไมจู่ๆพรรคมังกรดำถึงพุ่งเป้ามาที่พวกเขา ฮือหือข้าเกรงว่าตระกูลเหลยจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้การเคลื่อนไหวล่าสุดของพวกเราคงจะเร้าความอยากรู้อยากเห็นของพวกมันเข้าให้ หลินเจิ้นเทียนกล่าวเยาะ ท่านพ่อท่านหมายความว่าพรรคมังกรดำถูกว่าจ้างโดยตระกูลเหลยหรือ อีกด้านหนึ่งหลินเขินและหลินหม่างที่มีสีหน้าเคร่งเครียดเอ่ยถามขึ้น ตามความเข้าใจของข้าเหลยเป้าจัดเป็นคนประเภทนี้ หลินเจิ้นเทียนพยักหน้าน้อยๆแววตาค่อยๆเปลี่ยนเป็นเย็นชาพูดขึ้นอีกว่า หนนี้ ข้าจะนำทางขบวนส่งของเหมือนคราวก่อนให้หลินเซียวและหลินหม่างติดตามไปด้วย ส่วนหลินเขิน เจ้าคอยคุ้มกันอยู่ที่ดงต้นไม้เหล็ก ข้าอยากจะเห็นด้วยตาตัวเองเหมือนกันว่าพรรคมังกรดำจะกล้าต่อกรกับตระกูลหลินของข้าหรือไม่ รับทราบ เมื่อได้ยินคำสั่งของผู้นำตระกูลหลินเซียวและหลินหม่างตอบรับทันที หลังจากออกคำสั่งเสร็จเรียบร้อยหลินเจิ้นเทียนก็หันมาบอกหลินต้งบ้าง ต้งเอ๋อ ครั้งนี้เจ้าไม่ควรตามพวกเราไปอยู่นิ่งๆที่ดงต้นไม้เหล็กนี้ก็พอ อาจจะเกิดการต่อสู้ครั้งใหญ่ในการเดินทางก็เป็นได้ ถึง แม้พละกำลังของหลินต้งจะสามารถปกป้องตัวเขาเองแต่จะปลอดภัยกว่า หากเขาอยู่ที่ดงต้นไม้เหล็ก เมื่อได้ยินคำสั่งของหลินเจิ้นเทียนหลินต้องทำเพียงผงกหัวรับทราบ เวลาเป็นสิ่งสำคัญข้าต้องการให้พวกเจ้าสองคนรวบรวมกำลังพลที่เรามี รับทราบ หลินเซียวและหลินหมั่งผกศีรษะอีกครั้งลุกขึ้นเดินออกไปไม่นานเสียงฝีเท้าม้าก็ดังก้องขึ้นมา เสียงดังสะท้อนราวกับการมาถึงของพายุสายฟ้า ด้านบนของกำแพงหลินต้องมองลงไปยังกองกำลังจำนวนมากที่กำลังออกเดินทางท่ามกลางสายตาของผู้คุ้มกันพวกเขามุ่งหน้าไปที่ถนนหลักโดยมีฝุ่นสีเหลืองฟุ้งตลบไล่หลัง ข้าหวังว่าพวกท่านจะกลับมาโดยสวัสดิภาพ หลินต้องถอนหายใจเบาๆรับรู้ได้ถึงบรรยากาศตึงเครียดในตระกูลหลินสถานการณ์ดุเดือดนี้ทำให้ แม้แต่สมาชิกรุ่นเยาว์ยังรู้สึกเครียดไปตามๆกัน เมื่อรู้สึกถึงความกังวลของหลานชายหลินเขินที่อยู่อีกด้านส่งยิ้มปลอบโยนหลินต้ง อย่ากังวลไปเลย ท่านปู่นำทางไปด้วยตัวเองเช่นนี้ ลุงเองก็สงสัยเหมือนกันว่าพรรคมังกรดำจะกล้าโจมตีพวกเราจริงๆหรือ ขอรับ หลินต้องรับคำเสียงอ่อย วันนี้หลินเสียและหลินหงอยู่ที่ดงต้นไม้เหล็กเจ้าน่าจะไปหาพวกเขาอย่ากังวลกับเรื่องนี้เลยปล่อยให้ผู้ใหญ่จัดการเองเถอะ หลินเคินตบเบาๆที่ไหล่ของหลินต้องก่อนที่จะหันไปสั่งการ ข้าอยากให้ทุกคนตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา แม้จะเป็นเพียงเสียงลมพัดใบไม้ไหวก็ให้รีบส่งสัญญาณเตือนทันที ไม่มีข้อยกเว้นห้ามคนแปลกหน้าเข้ามาในพื้นที่นี้เป็นอันขาด รับทราบ พอหลินเคินออกคำสั่งเสียงตอบรับจากคนบนกำแพงก็ดังขึ้นพอแสงอาทิตย์สาดลงมายังพื้นดินทั่วทั้งดงต้นไม้เหล็กก็ตื่นตัวกันยกใหญ่ หลินต้องปลีกตัวออกมาเดินตรงไปยังลานฝึกซ้อมเห็นหลินเสียหลินหงรวมทั้งสมาชิกรุ่นเยาว์คนอื่นๆกำลังฝึกซ้อมกันอยู่ หลินต้ง เมื่อพวกเขาเห็นหลินต้งเดินเข้ามา ทุกคนก็หันมาเอ่ยทักทายด้วยความตื่นเต้น ตอนนี้หลินต้งเสมือนเป็นวีรบุรุษในดวงใจพวกเขาไปแล้ว เบื้องหน้าหลินต้งหลินเสียยืนเท้าเอวบอบบางทำหน้ามุ่ยกล่าวขึ้น ได้ข่าวว่าช่วงนี้การฝึกฝนของเจ้าช่วงนี้ผลลัพธ์ช่างน่าประทับใจ มองไปที่หญิงสาวผู้สง่างามตรงหน้าหลินต้องตอบกลับด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม พี่สาวอย่าล้อข้าเล่นเลย ฮ่าฮ่า พอเห็นสีหน้าของหลินต้องหลินเสียก็อดขำไม่ได้นางโบกมือเรียวเล็กขาวราวกับหิมะนั่งลงบนก้อนหินข้างๆกล่าวต่อ ก็ได้ได้ข้าไม่ล้อเจ้าแล้วเจ้าคิดว่าท่านปู่และคนอื่นๆจะเจอปัญหาในการเดินทางครั้งนี้ไหม เมื่อคำถามจบลงความวิตกกังวลก็ปรากฏขึ้นนางเองก็รู้สึกถึงบรรยากาศที่ตึงเครียดภายในตระกูล นางรู้ดีว่าการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของตระกูลในแต่ละครั้งนั้นรุนแรงเพียงใด หลินเจิ้นเทียนและคนอื่นๆเสมือนเสาหลักของตระกูลหลิน หากมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับพวกเขาตระกูลนี้คงแตกสลายแน่นอนเมื่อถึงเวลานั้นพวกเขาคงจะหาความสงบสุขในชีวิตที่เหลือไม่ได้อีกต่อไป อย่ากังวลไปเลย ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย หลินต้องแอบถอนหายใจมองไปที่ใบหน้ากระวนกระวายของหลินเสียและสมาชิกรุ่นเยาว์คนอื่นๆเขาอดที่จะกัดริมฝีปากไม่ได้ ถ้าตอนนี้ตระกูลหลินมีผู้มีกำลังภายในระดับหยวนตัน พวกเขาคงไม่ต้องกังวลใจแบบนี้พละกำลังเป็นเครื่องวัดความปลอดภัยที่ดีที่สุด หลังจากได้ยินคำปลอบใจจากหลินต้งสีหน้าของหลินเสียก็ดีขึ้นเล็กน้อยนางเริ่มเล่าถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองชิงหยางเร็วๆนี้ พวกเขาพูดคุยกันพักใหญ่หลินหงที่อยู่ใกล้ๆจู่ๆก็เดินเข้ามามองไปที่หลินต้งด้วยท่าทางลังเลใจก่อนจะตัดสินใจพูดว่า หลินต้งตอนที่ข้าฝึกกระบวนท่าหนึ่งข้าเจอปัญหาเข้าเจ้า พอจะช่วยแนะนำข้าได้หรือไม่ ได้ยินคำร้องขอร้องของอีกฝ่ายทั้งหลินต้งและหลินเสียก็ยืนตะลึงมองไปทางหลิงหงอย่างเหลือเชื่อเด็กหนุ่มผู้นี้มักจะทะนงตนอยู่เสมอ ทั้งสองไม่คิดว่าหลินหงจะเป็นฝ่ายเริ่มต้นขอความช่วยเหลือจากหลินต้งก่อนด้วยซ้ำ หลินเสียกังวลใจว่าหลินต้งอาจจะปฏิเสธหลินหง เพราะเรื่องในอดีตของพวกเขา ทว่าหลินต้งกลับส่งยิ้มพยักหน้าให้เบาๆได้สิ เราเป็นครอบครัวเดียวกันต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้ว ได้ยินหลินต้องตอบกลับด้วยความยินดีหลินหงก็อึ้งไปเล็กน้อยใบหน้าของเขากลายเป็นสีแดงก่ำรู้สึกละอายใจกับ การกระทำที่ไร้สาระของตนในอดีต หลินหงช่วยแสดงกระบวนท่าที่เจ้ากำลังฝึกซ้อมตอนนี้ให้ข้าดูหน่อย หลินหงพยักหน้าถอยหลังเล็กน้อยจัดท่าทางของตนเองให้อยู่ในท่าต่อสู้หลินต้องนั่งลงจู่ๆก็ผุดลุกขึ้นมารอยยิ้มสดใสบนใบหน้าตอนนี้เปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมและตื่นตระหนก ต้องเอ๋อเป็นอะไรไปหรือ เมื่อเห็นเด็กหนุ่มเปลี่ยนท่าทีไปหลินเสียก็ถามขึ้น แย่แล้ว หลินต้องสูดหายใจลึกไม่ได้อธิบายใดๆรีบวิ่งตรงไปยังประตูทางเข้าดงต้นไม้เหล็กเขากระโจนขึ้นไปบนกำแพงมองกวาดสายตาไปไกลสุดทางของถนนใหญ่มีฝุ่นสีเหลืองรวมตัวกันหนาแน่น เสียงฝีเท้ามาจำนวนมากกำลังตรงเข้ามาหาพวกเขาราวกับคลื่นยักย้ายซัดสาด นั่นอะไร ที่ด้านหลัง หลินเสียหลินหง แม้แต่ชิงฐานก็ตามมาด้วยเมื่อพวกเขามองเห็นกลุ่มฝุ่นสีหน้าตื่นตระหนกก็ปรากฏขึ้น พวกมันคือคนจากพรรคมังกรดำ พวกเราโดนหลอกเป้าหมายของพวกมันไม่ใช่หินหยางหยวนที่ท่านปู่ไปส่งแต่เป็น ดงต้นไม้เหล็ก หลินต้องมีสีหน้าเคร่งขรึมกำหมัดแน่นจนเสียงกระดูกอลั่นกรอบ ครั้งนี้ หากปกป้องดงต้นไม้เหล็กเอาไม่ไม่ตระกูลหลินของพวกเขาต้องเผชิญกับความสูญเสียอย่างแสนสาหัสแน่ สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป เทพกาลเวลา